สวัสดีครับทุกคนอ่าทุกคนน่าจะได้เห็นชื่อปกคลิปกันแล้ว วันนี้ผมจะพาหมอผมมาเปลี่ยนเซียนเจ็ดกันนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ เสียงผมก็ป่วยๆเนาะช่วงนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปเลยก็เพราะว่าไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรดี เพราะว่าตอนนี้หลักๆก็คือเก็บเลเวลอย่างเดียวเลย วงวอไม่ได้ลงอะไรอย่างนี้นะของของผมก็ไม่ได้ทำนะเอ่อจ้างทำอย่างเดียวประมาณนี้ ก็โอเค วันนี้ผมจะมาพาหมอผมเปลี่ยนเซียนเจ็ดกันนะ ก็สุดเหนื่อยกดยาสุดเต็มโอเคอ่าคลิปหมอผมวันนี้ก็จะไม่ได้ละเอียดเหมือนคลิปที่ทำให้ทวนเนาะเพราะว่าเคยทำให้ทวนไปแล้วก็อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแบบรวดเร็วกันเลย อาจจะไม่ได้อธิบายเรื่องการคุย quest อะไรมากนักก็โอเค เริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมเงิน แปดพันห้าร้อย เอ็ม ก่อน แล้วก็หินวิทยายุทธผมเตรียมไว้ หนึ่งพัน ก้อน แล้วก็ค่าพิชิต สองพัน ล้านผมเต็มแล้วนะเอมาเริ่มกันเลยครับ คุยกับขอท่านประหลาดยืนยันภารกิจการพบปะของปรมาจารย์เจ้ายุทธเอเรียบร้อย เดินไปหาชอนอูยืนยันภารกิจจะทำยังไงกับผิวใช่ไหม quest เป้าหมายของเจ้ายุทธที่แท้จริงนี่ผมน่าจะต้องไปยังพื้นที่เปลี่ยนเสียงเจ็ดเสียงน่าจะดังหน่อยนะ ก็กดต่อไปต่อไปต่อไปคุยกับราชันกระบี่น่าจะคุยเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วกลับไปเมืองฮอนบันอ่าเสร็จแล้วโอเคเราก็ต้องอไปหาทหารอื่นสักหนึ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เดินไปที่ตรงกลางผมมองว่า quest นี้จะไม่นานนะเนี่ยเพราะว่าหมอผมก็ไม่ใช่หมอบูนะก็คือบูได้แหละแต่ว่าไม่ได้ตีแรงเพราะว่าใส่ไม้เวลสองแล้วก็ประดับไม่ใช่ประดับปีศาจนะไม่เป็นประดับดีเก่า ก็ค่อยๆเดินไปเมืองใหม่ ราชันกระบี่นี่ล้างเลยนะเมืองเซนหกมีคนเก็บเลเวลไหมเนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยตรงนี้ก็ไม่มีมอนเยอะมากนะตรงนี้เนี่ยยอดฮิตตอนเซนหกใกล้ถึงแล้ว โอเคคุย quest เรียบร้อยก็ไปคุยกับมนุษย์คิวทองหุบเขาร้อยลี้อ่าผมจะไม่มียันร้อยลี้นะ ต้องมาซื้อที่ลาบ เสียงดังแน่ๆเอ้ยไม่ใช่คนนี้ปะคนไหนนะอ๋อคนนี้อืมเรียบร้อยพอเสร็จมงคลบัน เอ้ส่งเอ็มส่งอะไรเงินหมดเงินหายไปห้าพันค่าพิชิตเหลือห้าร้อยล้านนั่นน่ะต้องไปเจอ ต้องเจอราชันกระบี่ก่อนไหมคุยกับราชันกระบี่เสร็จก็คุยกับชอนอูนี่รับได้ยังเดี๋ยวรับได้ละโอเคผมต้องไปสู้กับ สู้กับบอสแล้วนะใช่ไหมเฮ้ยผมลืม ลืมเก๊กเก็บข้างในดันนี่แหละโอ้โหโอ้ my god ตีเท่าไหร่นะตีหมื่นได้อยู่นะตีไปเรื่อยๆหมอนี่ตีแรงจริงนะทุกคนเซียนหกเซียนเจ็ดยิ่งเซียนเจ็ดเนี่ยยิ่งตีแรงเลยเป็นอาชีพที่ไม่มีใครอยากกดยาให้นะคือใครมันจะไปรู้ว่ามันฮิวมาตลอดอะใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งตีแรงขนาดนี้ทุกคนผมก็เก็บเลเวลหมอนี่เก็บมาเองนะอย่างเหนื่อยมันจะสิบสักที ใกล้ตายละเรียบร้อย น่าจะ น่าจะเรียบร้อยได้ไหม น่าจะครบละ หรือยังไม่รู้เต็มตัวใช่ไหมเนี่ย เป็นเจ็ดแล้วนะ ลุย อืม อืม สุดยอดทุกคน แค่จัด ไหนเราได้เราบ้างเครสฝ่ามือเซียนเจ็ดมาลองดูว่าโอ้โหต้องการเงิน สามพันห้าร้อย เอ็ม โอเคผมเตรียมไว้เป๊ะกดเรียนทุกคนน่าจะเป็น skill ทุกคนนี้กดเรียนปั๊บมาดูว่าผมจะใช้หินยุทธเนี่ยกี่ก้อนนะในการเรียนทั้ง skill สองอันนี้แล้วก็มีค่าพิชิตเหลือกี่ร้อยล้านเลยอืมอ๋อโอเคผมลืมผมต้องกดเรียนก่อนโอ้โหเดี๋ยวผม skip ข้ามไปที่ตอนกดใช้เสร็จเลยนะเมาส์จะพังไหมเนี่ยทุกคน ใกล้แล้วเดี๋ยวผมกดแค่ให้มันเหลือห้าร้อยก้อนหินยุทธก่อนก็พอนะปึ๊บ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 โอ้โหแป๊บเดียวเต็มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบเก้าผมว่าใช้ไม่ถึงอ่ะผมว่าเหลือเอพันหินยุทธเนี่ยกดเรียนต่อทีละร้อยแล้วนะอ่ากดเกินกดเกินมาสิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหกสิบหกผมว่าเผลอๆนะใช้ไปไม่รู้ว่าเท่าตัวทวนหรือเปล่าเอาอาชีพทวนไหมผมจะไม่ได้ว่าทวนผมใช้ไปเท่าไหร่นะน่าจะเจ็ดแปดร้อยป่ะผมเอาให้สักสองร้อยห้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบก้อนก่อนแปดสิบแปดเฮ้ยแปลกๆเหมือนจะต้องใช้หมดแปดสิบแปดนะแปดสิบแปด โอเคขั้นสุดท้ายใช้เก้าสิบเก้าอีกเก้าสิบเก้าอันผมว่าเมาส์ผมพังก่อนแน่เก้าสิบเก้าเป๊ะหินยุทธตอนนี้ผมเหลือหกสิบเจ็ดแปลว่าใช้ไปทั้งหมดอ่าเก้าร้อยสามสิบสามนะทุกคนโอ้โหเยอะเนี่ยเก้าร้อยสามสิบสามไม่รู้ว่าของเดิมเนี่ยผมมีอยู่เท่าไหร่ต้องไปย้อนคลิปดูแล้วก็ค่าค่าพิชิตเมื่อกี้จากสี่ร้อยล้านเหลือสองร้อยสามสิบสี่ล้านสี่ใช่ไหมสองร้อยสามสิบสี่ล้านสี่แสนโอเค ก็ทุกคนวันนี้ครับสำหรับคลิปเปลี่ยนเซนเจ็ดวันนี้อ่าอ่าอ่าแถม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 ไหนๆก็ไหนๆละผมหมอไปลอง skill หน่อยว่าสวยแค่ไหนตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ยเหมือนเลือดผมเยอะขึ้นด้วยปะเนี่ยผมคิดเองไม่รู้ โอ้โห skill หมู่ โอ้โห skill เดียว เท่วะเนี่ย skill หมู่ skill หมู่ skill หมู่ตีหมูป่าโอ้โหของจองจัดก็เท่แหละทุกคนมันต้องเท่แหละมันไม่เท่ไม่ได้ละ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปเปลี่ยนเซนเจ็ดแล้วก็มีแถมนิดหน่อยสำหรับโชว์ skill เซียนเจ็ด ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่กดติดตามผมนะนี่ขนาดผมแบบว่าไม่ได้ลงคลิปมาสักพักเนาะสักเดือนหนึ่งไม่รู้ว่าเดือนกว่าหรือเท่าไหร่ก็ยังมีคนติดตามกดผมเรื่อยๆก็ขอบคุณสำหรับทุกคนเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปหน้าผมจะลงคลิปอะไรต่อเนาะช่วงนี้ก็เก็บเลเวลอย่างเดียว วงวอก็ไม่ค่อยได้ลง แต่ช่วงนี้อาจจะหาเวลามาลงวอบ้างแล้วล่ะเพราะว่าใกล้จะ YGTC แล้วอาจจะมาลอง warm นิ้ว warm คีย์บอร์ดอะไรหน่อย ก็โอเคสวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้อ๋อก่อนก่อนจากกันเหมือนกับทุกคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน